<laughs> คุณผู้ชมครับ ดูนี่ แม่ เวจริงๆครับผมรถติดหิน รถติดหินและซึ่งวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม GTAV Roleplay นะผมกับประเทศของไอวินเหมือนเดิม Link City นะครับผมแต่ว่าตอนแรกคือผมกะจะไปเล่น Airdrop เว้ย Airdrop ประชาชนกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถไปเล่นได้เพราะว่าตอนนี้รถติดอยู่นะครับผมผู้ชมก็คือขอคิงหน่อยละกันซึ่งผมตอนนี้ได้ในส่วนของไม้เบสบอลมาแล้วนะครับผมผู้ชมฮะซึ่งไม้บอลเนี่ยผมไปตีมาประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับผมผู้ชมฮะเติมกาชาบอกว่ามีบางจี๊ดมาช่วยเรื่องของด้วยนะครับผมตีไป 11 ครั้งกว่าจะได้นะฮะตอนนี้ <laughs> รอหาคนนะครับผู้ชมฮะเพื่อที่จะ บัมรถพาเราออกจากที่นี่นะครับผมผู้ชมฮะซึ่งมีคนบอกพี่ครับพี่ไปจกปูนหน่อยครับพี่ ขับรถกูยังขับติดหินเลยมึงจะอะไรไปจกให้กูไปจกปูนวะแต่ว่าวันนี้ภารกิจของผมก็คือจะมาจกปูน <laughs> ทำงานดำครั้งแรกครับผมซึ่งตอนนี้ต้องรอเขาเล่น airdrop กันให้เสร็จก่อนนะไม่งั้นเขาจะมาหาเราไม่ได้นะหลายนาทีผ่านไปพรรคพวกของเราก็ตี airdrop สำเร็จนะครับผมแล้วเคาะซ้ำกำซัดตอนนี้ผมก็เกือบจะหิวตายด้วยนะฮะ โจแต่พี่ตายเองมารับพี่ด้วยนะ
อะไรพี่
พี่จะตายถ้าเกิดพี่หิวตายพี่ที่รถนะ
ผมถึงแล้วผมถึงแล้วพี่
ไหนโจเอ้ย
หลบหลบหลบชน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 รถ
<laughs> ในที่สุด my gang โอเค
น่ะ
thank you my J ขอบใจขอบคุณครับ
โอเคครับพี่เลิฟ
มีอาหารไหมพี่
<laughs>
อาหาร
แม่ง
อาหาร
กูจะหิวตายแล้วตอนเนี้ยมีอะไรบ้างอ่ะ
เรียกอะไรเรียกอะไร
และหลังจากนี้เราจะไปทำการจกปูนการจกปูนคืออะไรจกปูนคือการทำงานดำนะครับผมงานดำก็คืองานผิดกฎหมายนั่นเองครับผมตำรวจจะไล่จับเรานะครับผมและซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มีความเชี่ยวชาญในการขับรถโอกาสที่จะรอดนั้นยากมากซึ่งแน่นอนครับผมฮะดูจากสภาพการขับรถของผมแล้ว <laughs> ไม่น่ารอดฮะแต่คนดูอยากดูผมก็จัดให้คนดูมึงอยากเห็นกูติดคุกใช่ไหมแต่ว่าสภาพรถของเราตอนนี้นะครับผมฮะไม่สามารถที่จะทำงานดำได้เพราะว่ารถมันอาจจะไม่แรงไปดังนั้นเราต้องมีการเตรียมการนะครับผมด้วยการไปขอยืมรถเขานั่นเอง คันนี้ไหมเนี่ยน่าจะคันนี้นะครับผม
ชีวิตผมแล้วไม่เปลี่ยนใจ
ดีนะ connection กูเยอะด้วย <laughs> กูรู้จักคนเข้าไปทั่ว มา R32 ไหมเราน่าจะไหวนะครับผมคันนี้ฮะ
คันนี้แหละพี่ขายต่ำผม20ไป
งั้นเดี๋ยวพี่ไปจกปูนก่อนนะเว โอเค อันนี้คือผมไปขอยืมช่างมานะครับผมฮะคือ ประเด็นคือผมไม่ค่อยมีทำงานไงผมเลยไม่ค่อยมีตังค์ซื้อรถแต่ถ้าใครอยากเห็นผมทำงานก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าประเทศนี้มีงานอะไรบ้างนะครับผมผู้ชมเยอะมากแต่ประเด็นก็คือ กูจกปูนตรงไหนวะผมไม่ค่อยรู้ที่ทำงานดำเลยเพราะกูไม่เคยทำอ่ะเอางี้นะครับผมเราโทรหาผู้ร่วมอุดมการณ์ดีกว่าไอเอ็มน้องชายพี่ อันนี้เป็นน้องแต่สมัย Freefire นะครับผมผู้ชมฮะ ฮัลโหลน้องชาย
ว่าไงครับพี่
อยู่ไหน
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับพี่
พี่จะไปจกปูนอ่ะไปเพื่อนพี่หน่อยดิ กูมีรถแรงด้วย
อ๋อ
R32 อ่ะ
ผมโจอยู่กับพี่เนมมันอีก
เฮ้ยมาขับให้กูหน่อยแป๊บหนึ่งกูไม่อยากไปคนเดียวอ่ะกูไม่ประสบการณ์เรื่องการจกปูนอ่ะ
เอ่อ พี่เนมพี่จบก่อนเลยเดี๋ยวผมขอไปจบพี่โอ๊ตรอบหนึ่งผมบอก
<laughs> บอกเจอกันในคุกบอกไปเจอในคุกตอนนี้นะครับผมเรามีผู้ร่วมอุดมการณ์แล้วนั่นเองนะครับผมฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจกปูนไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยก็มากกว่าผมนะครับผมผู้ชมฮะให้เขาพาไปจกปูนนั่นเอง แล้วสถานที่แรกก็บริเวณตึกครับผมฮะบอกเลยว่าสูงมากๆนะครับผมผู้ชมฮะ ตรงนี้เนี่ยนะที่เขาจกปูนกันใช่ไหมนั่นปะอันนี้คือกองปูนใช่ไหมครับผมโอเค ผมพอรู้อยู่บ้างนะครับผมแต่ว่าผมไม่รู้ตำแหน่งเฉยๆอ่ะ
กดเอพี่ กดเอ
กด E ใช่ไหมจัดไป เอาว่า <laughs> จกอย่างนี้เลยเหรอ โอเคทีนี้ก็รอให้มัน process เสร็จใช่ไหมฮะแล้วทันใดนั้นเสียงหวอก็มานะครับผม <laughs> เดี๋ยวนะ
มาแล้วมาแล้ว
เอ็มมาแล้วเสียวว่าเอ็มมันขับได้แน่นะ
พี่เจอ ไม่รู้พี่แล้วแต่
คันเดียวปะฟังเสียงได้คันเดียวอะ แต่กูเชื่อไปตัวมึงว่ะ รอบนี้เราให้น้องเราขับกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมอยากดูเส้นทางก่อนว่าขับยังไงนะอุ้ยรอดนะเนี่ยผมว่ารอดเนี่ยคุณผู้ชมแต่มีคนติดคุกแล้ว <laughs> ไอ้นี่มันไม่รอดแต่เราต้องรอดว่ะ ไปน้องชายพี่ขับไป แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคช่วยหรือเปล่านะครับผมฮะเนื่องจากตึกอยู่สูงเกินไปทำให้ตำรวจนั้นไม่สามารถไล่ตามเรามาทันได้ครับผมทำให้เราสามารถจกปูนได้อย่างราบรื่นในครั้งแรกนั่นเอง และเนื่องจากเราลังถือของผิดกฎหมายนะครับผมเราจึงจำเป็นที่ต้องเอาของดำที่เราได้มานั้นไปเก็บก่อนนั่นเองครับผมฮะเพราะหากโดนคดีนั้นมันจะยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะครับผมรอบแรกเราให้คนอื่นขับแต่รอบนี้เราลองขับเองบ้างกันแล้วกันนะครับผมรอบนี้กูเองน้องชายช่วยมาตัวโกกูขับเอง
ได้พี่ได้ได้ผมพาไป
เองพาพี่ไปจกก็ได้ตรงไหนอะ
ได้ครับพี่ได้ได้ พี่ขึ้นมาเลย
เอาว่าตึกสูงว่า ตรงนี้แหละโอเคครับผม
ลงครับ
โอเค <laughs> เห็นลางไม่ดีก้าวเท้าผิดลางไม่ดีแน่นอนกูโดนจับแน่ๆ
พี่จกได้ใช่ไหม
แล้วทันใดนั้นตำรวจก็มารอแล้วนะครับผม เฮ้ย ดีๆได้ยินเสียงล้อแล้วเสียงรถใกล้มาก โอ้ <laughs> ตำรวจมา เฮ้ยเสียวว่ะมาครับผมได้เวลาฮีโร่ไป โอ้โหลงเสา ลงเสาไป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 เราต้องไปที่ไหนอะผมต้องหนียังไงอะโอเคครับผมเรามั่วบ้านงานเลยแล้วกันนะครับผมผู้ชมฮะ ขอแป๊บหนึ่งขอเวลาสมาธิก่อน เชี่ยไม่มีใครโล่ให้เราเลย ได้ยินเสียงตำรวจตามหลังมาขู่มาติดๆแล้วติดๆแล้ว เอาไงดีวะ เสี่ยวว่า
ตรงไปได้นะพี่มันจะเป็นเหิน
เหรอเหินตรงไหนตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอน้องชายมึงบอกกูก่อน <laughs> เหินไม่ไป
พี่พี่เหินมันเป็นอีกเหินนึง
เอ้าพี่เถินอ่ะกูไม่รู้มุมสวยละเอ็มน้องชายพี่ ไปแล้วครับผมจังหวะนี้
มีอีกสูตรลงน้ำพี่
สุดได้เหรอลงน้ำเหรอ
ลงน้ำเลย
เชี่ยรถล้อก็พังอีก โอ้เสียวโอ้ เออพี่รถพังยอมแล้วครับ ไม่ได้แบบผู้ชมครับ ยากอ่ะ โอ้ ปกติแล้วผมไม่ค่อยหนีคนนะผมชอบขับรับส่งคนมากกว่าไปแท็กซี่นะผู้ชมสวยแล้วกูสวยแล้วกู เรียบร้อยน้องชายพี่เกม ยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับ โอ้ย แล้วสุดท้ายนะครับผมว่าอุ่นวัตนาเบ้กุ้ยฝึกหัดก็โดนจับนะครับผมผู้ชมครับแล้วซึ่งรอบนี้นะเราโดนไปถึง12 นาทีข้อหาปูนและหลบหนีนะครับผมผู้ชม แล้วเราก็ได้เจอรุ่นใหญ่ขาประจำคุกนะครับผม
เฮ้ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เฮ้
อยู่ไหนเนมเฮ้ยน้องชาย น้องชาย
ทำไมอ่ะ พี่ทำไมอ่ะ
<laughs> จกปูน
พี่ไปทำไมมา
<laughs> จกปูนมาเกม
โอ้เกมได้ไงนี่
ไม่รู้จุดเหินอ่ะเหินผิดจุดอ่ะแม่งแล้วก็พังแม่งโคตรเซ็ง เราต้องใช้เอ็มก่อนเอ็มก็โดน
เอ็มมา
รออะไรอ่ะ น่ามาแล้วนะเอ็มมา
แล้วทำไมพี่โดน12 นาทีอ่ะ
อ๋อกูเหลี่ยมกูบอกว่า
ทำไม
กูไปพูดกับตำรวจว่ากูโดนไอ้บังคับจกปูน บอกว่าเอ็มมันเอาไม้เบสจี้กูตำรวจสงสารกันเลย12 นาที
แต่เอ็มไม่มีมันเป็นบอลพี่มี
<laughs> ตำรวจไม่เชื่อกู แม่ครับผมฮะซึ่งถือว่ายังดีที่คุกแดนนี้สามารถพกมือถือเข้ามาในคุกได้นะครับคุณผู้ชมฮะก็โพสต์ทวิตหน่อยก็แล้วกันนะครับผมฮะอูดวัตนาเบ้โคตรแบด และหากคุณเป็นหน่วยงานนะผมเช่นช่างเชฟหรือว่า หมอนะครับผมฮะหากมาทำงานดำก็เจอแบบนี้แหละฮะ
พี่อูดออกจากคุกยังพี่
อย่าง ทำอะไรครับเนี่ย
ไปทำไงให้โดนจับนะ
<laughs> นั่งเปื่อยครับ
เอ้าโดนเกียร์ทีอ่ะ
30 นาทีครับผม
โว้ยถามจริง
ลองเราไปไหน
เป็นหน่วยงานไงโดนคูณสอง
โอ้โหคูณ2คิดไงไปจกวะเนี่ย ติดคุก30 นาทีบอกเลยเปื่อยจริงอ้าวมิกกี้นี่หว่า ทำอะไรอยู่พี่เหรอถามมันก่อนอยู่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับผมคิดออกแล้วผู้ชมเราชวนมิกกี้มาทำงานดำดีกว่านะครับผู้ชมฮะอุ้ยมันตอบไวจัง แม่ โพนมพี่โอ้ทำงานสุจริตไม่รวยหรอกมา จกปืน <laughs> ชวนจกปูนไปผู้ชมฮะ มิกกี้ใครแรงกว่านี้มีแล้วเหรอ
ไม่มีอ่ะ
โอ้มันกากคันเนี่ย
รถ140,000อ่ะมันมีอีกคันอยู่
นี่ก็เอามาดิแรงไหม
รถโลพี่
นะมาที่นี่แล้วกันก็บาทโลกเลยแล้วกัน
รถโลมเอาจกปูนทำแปะอะไรล่ะเฮ้ย
<laughs>
คันนี้ก็ได้มาคันนี้ก็ได้มา
ถ้าจะสร้างพวกแก๊งหรือครอบครัวต้องใช้กี่คนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ10 คนมั้ง มึงจะตั้งแก๊งเหรอมิกกี้
สามคนไม่ได้อะพี่
3 คนมึงก็โดนกระทืบดิแก๊งอ่ะมึงตั้งนี่อะไร3 คนแก๊งถามจริงบ้าบอ มึงเอาไปสู้เขาฮะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่เจอ เด็กน้อยทั้งนั้นเลย
<laughs> แก๊งน้ำนมอ่ะแก๊งฟันน้ำนมเนี่ยเหรอ ไปเราไปคุยเวลา3 คนอ่ะ
เออก็ได้พี่
แก๊ง3 คนละแก๊งฟันน้ำนมอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นผมกับมิกกี้ก็ไปทำงานดำกันนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเนื่องจากเราทำการจกปูนไปแล้วรอบนี้เราอยากลองสายไฟดูบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏว่าพอมาจกสายไฟนั้นทำให้เราอึ้งไปอย่างมากครับผมฮะเพราะว่า pattern การทำงานดำนั้นมันไม่เหมือนกันนั่นเอง
พี่จบเลย
เชื่อมั่นในตัวพี่ <laughs> กูเองกูจกเองมาสายไฟนะผมลองรอบนี้นะฮะโอ้ยอะไรอ่ะ เอา <laughs> มิกกี้สวยละ เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ จกไม่สำเร็จ
มันจะหนีไปไหนได้บ้างวะเนี่ยพี่
หนีไปไหนอ่ะกูขยับไม่ได้ วันหลังไปจกปูนดีกว่ามันไม่มินิเกมมาสายไฟมีอ่ะสวยแล้วและเนื่องจากเราจกสายไฟครั้งแรกเราจึงไม่รู้ว่ามีมินิเกมนะครับผมและสิ่งที่ซวยกว่านั้นก็คือ ว้ามิกกี้ดูดิ
ยกมือขนาดนี้เลยนะยกมือแบบนี้ก็
<laughs> มาทั้งสอนอเลยเหรอครับคุณตำรวจ3 คันเลยเหรอ
ต้องสามคันสิคะ
โอ้ผมคนเดียวเอง
ผมยอมครับผมยอมแล้ว
คนดวงซวยตอนตำรวจว่าง
เราไม่ยอมมิกกี้เราขอน้องผมเก่งมิกกี้ขับมิกกี้ขับให้น้องผมโชว์
เฮ้ย
ผมยอมแล้วครับกลับเลย
พี่อูด
จกก็ไม่ได้หนีโดนจับก็โดนหนักอีก
เฮ้ยน้องผมไหวน้องผมไหวไปมิกกี้ไป ไม่เป็นไรผมอยากลองดูอ่ะน้องผมเก่งอยู่แล้วไป ไปไปมิกกี้ไป
พี่ถ้าไม่รอดทำไงอ่ะ
เฮ้ยกูเชื่อมั่นในตัวมึงไปมิกกี้ ไปไหวไหว
เดี๋ยวให้น้องผมประกันแล้วกัน
<laughs> มากันด้วยเหรอวะ
สองล้อแรก
เอ้ามิกกี้มึงไวจังอ่ะมึงขับอะไรกระจอกจังอ่ะมิกกี้
ไปละ
เสือขวา
ไม่ก็รถคันนี้มันทำอะไรไม่ได้พี่
โอ้โหย กูเหนื่อยใจขอโทษครับตัวตำรวจครับ
ขวาหน้าแตก
ยอมเถอะมิกกี้ รถเรามันกากเกินน่ะ เราจะเกมทั้งคู่ไม่ได้ครับผมฮะเพราะงั้นแล้วต้องมีคนเสียสละครับผม มิกกี้ฟังพี่นะ มิกกี้วิ่งไงนะเดี๋ยวพี่ถ่วงเวลาให้เอ็งวิ่งไงนะพอถึงแล้วเอ็งวิ่งไงนะ มิกกี้ไปเลย ไปเลยไปเลยพี่ถ่วงเวลาให้ไป
อ่ะพี่ไม่วิ่งอ่ะ
ไปมึงไปมึงไปเดี๋ยวถ่วงเวลาให้ไป ไป คุณตำรวจครับจับผมเลยครับเขาไม่เกี่ยวจับผมเลย
ไม่มีของใช่ไหมหรือว่ามี
ไม่มีหรอกครับผมคนดีครับนี่ผมจบครั้งแรกเลยนะเนี่ย
หลบหนีโดยไม่มีของกลาง15 นาที 1,500นะครับ
โอ้โห ได้ครับได้ครับผบ. โอ้คุณเหนื่อยใจว่าคุณโดนจับอีกแล้ว มาทำอะไรครับเนี่ย
ฮ่าฮ่ามาบ้านพักต่างอากาศครับ
โอ้โหแปลว่าโดนจับบ่อยโดนกี่ทีครับเนี่ย
30 นาทีครับ
ถามจริงโดนเยอะจังอ่ะ
หน่วยงานหน่วยงาน
อ๋อ นี่คือหน่วยงานประเทศนี้นี่ไม่ทำส้นตีนอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยนอกจากจกปูนกันเนี่ยฮะ
ซื้อเอามันไม่สนุกครับ
โอเคครับผมเจริญเจริญเด้อกันนะ แล้วเดี๋ยวกูลืมมิกกี้เลยมิกกี้รอดปะวะ เดี๋ยวเราต้องถามมิกกี้ก่อนแล้วกันนะครับผมผู้ชมฮะว่ามิกกี้รอดหรือเปล่า มิกกี้น้องชายรอดปะวะ น่าจะรอดนะครับผมผู้ชมฮะผมถ่วงเวลาให้ขนาดนั้นรอดหรอ มิกกี้
รอดครับพี่
เว้ยใช่หรอได้ไงอะ
เก่งไง
เอาว่าเฮ้ย มารับพี่หน่อยดิหน้าสอนอ เฮ้ยอย่างงี้ดีกว่ามิกกี้ช่วยกูแหกคุกทีมิกกี้ช่วยแหกคุกที
เดี๋ยวผมไปเยี่ยมหน้าคุกเลยพี่
ไม่มึงพากูแหกเลยมาแหกคุกเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เดียว พี่แบ็คของเงินหน่อย
คนเกมเยอะจังอ่ะโอ้ยเหี้ยโจรเต็มคุกเลย
เลข36เลข36
โอ้โหเอาว่ะ แล้วผมบอกเลยครับผมว่าการติดคุกครั้งนี้ไม่ได้เปล่าประโยชน์ครับผมฮะเพราะว่าเราได้ connection ลับมาด้วยนะครับผม
พี่
เฮ้ยพวกทำไมคนมาอยู่ในคุกเยอะจังอ่ะ
วันนี้วัน
วันเนี้ย
วันนี้วันปูนครับวันปูนแห่งชาติ
<laughs> โอ้โหเกมอย่างเยอะ พวกเรากากหรือตำรวจโหดวะ
ไม่ได้โหดเลยมันเยอะเกินมันไล่ผม 3 คันนะ
ก็เสียทุก มัน ก็เสียทุก
ใช่
ผมโดนไป
วันแหละ
มันไล่เรา3 คันเหมือนกันผมโคตรงงเลย
เนี่ย ผมโดน
ไม่อะไรเคสอื่นมั่ง
เมื่อกี้ผมโดนหนึ่ง
เข้าวอ65มาก็ได้ฮะจบอ่ะ
วอโจนอ่ะคนตึมอ่ะ
เฮ้ยมีวอโจรด้วยเหรอถามจริง
มีมันเมื่อก่อนให้จบ
มี
เอาว่ะติดคุกครั้งนี้ไม่เสียเปล่านะครับผมเราได้ connection โจรมาด้วยฮะวอ65ใช่ไหมโอ้โหโจรอย่างเยอะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ผมได้ connection มาจากในคุกนะครับผม อันนี้เป็นเลขวอของโจรใช่ไหมฮะ
วอโจนใช่ครับวอโจนแต่ตอนนี้แกทำงานอยู่ตอนประมาณ
คนในคุก
ตอนเช้าๆเนี่ยตลอเข้าไปอย่างเงี้ยอุ้ย
เราจะบอกว่าโจเนี่ย
หนุก
ให้เลขวอผมง่ายงี้ไม่กลัวผมเป็นสายตำรวจหรอ
เราวออาชญากรรม
ไม่กลัวครับตอนเราก็เคยอยู่แล้ว
อ้าวซวยละงั้นนะซวยละ
ใช่ครับ
มันตำรวจเคยอยู่ตำรวจเคยอยู่
ใช่ครับตอนเราก็เคยอยู่
ตอนที่ตำรวจยังไม่ได้เป็นตำรวจอ่ะตอนที่มันยังไม่ได้เผาตำรวจ
เมื่อก่อนเคยเป็น ใช่
อ๋อโอเ
อ่ะ
ใช่
ค
ที่คุกเหมือนกันเลย
ช่องทางการปล่อยของดำครับว65ช่องทางการปล่อยของดำ
เยอะอะไรอ่ะเถื่อนจังอ่ะตลาดมืดด้วยหรอ
ตลาดใช่ครับตลาดมืดตลาดมืด
วอ65 มีทุกอย่าง
ใช่ครับก็
มี
จริง
เลย
หมดอ่ะของงานดำอ่ะ
เฮ้ย ถ้าเกิดผมมีของงานดาวเดี๋ยวผมมาขายวอ65แล้วกันนะครับผมฮะผมรู้ช่องทางแล้ว
มีอะไรขายได้เยอะด้วย
ติดคุกอยู่ติดคุกอยู่
ติดคุกเยอะอยู่เนี่ย
มาครับผมใกล้เวลาออกคุกแล้วอันนี้ผมชอบนะถ้าเกิดเราไม่โดนจับเราไม่รู้เลยนะครับผมว่ามี connection โจรอยู่ภายในคุกด้วยนะครับผู้ชมฮะเอาว่ะผมชอบว่ะผู้ชมคนในเมืองถือว่าดีมากครับผมมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันถึงแม้ว่ามันจะเป็นโจรกันทั้งหมดก็เถอะนะครับผมฮะโอ้อย่างดี มิกกี้ส่งข้อความมานี่หว่าผู้ชมครับ เดี๋ยวนะ <laughs> มันเหินเข้ามาในคุกจริงครับผมฮะมันมาช่วยผมแหกคุกจริงๆว่ะเหมือนก็อยู่ในนั้นไปแล้วกันนะมิกกี้กูไปละพอหลังจากนั้นเวลาตีสองตีสามช่วงดึกนั้นเป็นเวลาของโจรครับผมฮะเราไปทำการจกปูนกับช่างครับผมฮะหน่วยงานประเทศนี้มึงนี่ทำงานดำกันตลอดเลยนะครับผมฮะมึงไม่เกรงกลัวค่าปรับแล้วก็ เวลาในการติดคุกคูณ2เลยอย่างนั้นเหรอ
มีประมาณ10ตู้ได้
ใช่หรอ ฟรีบ้านนี้จกฟรีไหม
ตรงนี้3 ตู้
ตำรวจไล่ปะโอ้โหโคตรเยอะ
ตำรวจน่าจะยังไม่ค่อยรู้
เนื่องจากเรายังขับรถเองไม่ค่อยเก่งนะครับผมฮะเราจึงต้องหัดทำจกสายไฟให้แม่นครับผมเลยเริ่มจากการฝึกแถวๆนี้นะครับผมฮะ เราเริ่มหัดไปเรื่อยตอนนี้เราก็เริ่มคล่องแล้วนะครับผมผู้ชมก็อย่างว่าเลยครับผมเรามาทำงานดำครั้งแรกครับผมดังนั้นแล้วนะฮะ skill โจรของเรานั้นยังคงติดลบอยู่ครับผมเราค่อยๆพัฒนาไปกันแล้วกันแต่ถ้าเกิดคนดูอยากให้ผมทำต่อก็คือจริงๆแล้วก็ต้องทำงานแหละครับผมฮะแล้วก็เพื่อที่จะหารถในการไปซื้อในส่วนของรถแรงๆมาทำงานดำนั่นเองครับผมตอนนี้เรายังมีรถกากๆอยู่นะครับผมและซึ่งตอนนี้เรามีปูน1นะครับผมแล้วก็สายไฟอีก3เส้นนะครับผมฮะบอกเลยว่าอย่างน้อยจกปูนดึกๆก็ยังได้กำไรอยู่นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับช่างบอสครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ไปแล้วครับผม
ครับผม
และสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเล่นนะครับผมฮะ Link City ครับผมฮะ Discord ใต้ description เลยครับผมฮะแต่ว่าถ้าเกิดมาก็เบาๆหน่อยละกันนะผมฮะถ้าเกิดมาทักว่าพี่ไอซ์ปะครับเนี่ยผมแจ้งใบนะครับผมฮะ roleplay คุณผู้ชมถ้าเกิดใครมีแก๊งก็มาลงได้ครับผมฮะมีในส่วนของสมนาคุณในการขึ้นแก๊งด้วยนะครับผมรายละเอียดก็คือในเพจได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละฮะบ๊ายบายอยากให้ทำอะไรต่อก็คอมเมนต์ไว้ก็แล้วกันนะครับผม